โรงเรียนพยัคฆภูมิวิทยาคาร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ส่วนสูง 156 เซนติเมตร น้ำหนัก 54 กิโลกรัม สัดส่วน 34 28 36 ครับ ขอเสียงปรบมือให้นางนพมาศผู้เข้าประกวดหมายเลข1ครับ
น้องพลอยนะคะโรงเรียนนนจานวิทยาส่งเข้าประกวดค่ะ
น้องพลอยครับ
หมายเลข1ค่ะ
ครับ
ตอนนี้หมายเลข1ให้มานั่งที่เก้าอี้ก่อนนะคะเดี๋ยวในช่วงแรกนะคะ
เชิญครับ
ต่อไปค่ะ ผู้เข้าประกวดนางนพมาศหมายเลข2ค่ะ จังสีคือบ่านี่คือประกวดนางสาวไทยแล้วบ่าเนี่ย นางสาวชนทิชาชำนาญเถื่อนค่ะ ชื่อเล่นน้องอ้อนค่ะ บ้านเลขที่อายุ 18 ปีนะคะ บ้านเลขที่ 34 หมู่ที่ 21 บ้านนนยูง ตำบลเมืองเตา อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนพยัคฆภูมิวิทยาคาร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ส่วนสูง 166 เซนติเมตรค่ะ น้ำหนัก 51 กิโลกรัม สัดส่วนค่ะ 32 25 34 ค่ะ โรงเรียนนนจาน วิทยาส่งเข้าประกวดค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข2ค่ะ ปีนี้มิตรภูมิงาม
นี่ก็ผู้งามๆ เป็นที่น่าหนักอกหนักใจของท่านคณะกรรมการเป็นอย่างยิ่งนะครับ ต่อไปนะครับ นางนพมาศผู้เข้าประกวดหมายเลข3ครับ นางสาวกรวิภาศรีชดา ชื่อเล่นไมค์ อายุ 18 ปี บ้านเลขที่ 7 หมู่ที่ 12 บ้านเมืองเตา ตำบลเมืองเตา อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม กำลังศึกษาโรงเรียนเมืองเตาวิทยาคม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ส่วนสูง 161 เซนติเมตร น้ำหนัก 44 กิโลกรัม สัดส่วน 32 23 33 ครับ ขอเสียงปรบมือ ต้อนรับผู้เข้าประกวดหมายเลข3ครับ
ค่ะ ชุมชนผู้นำหมู่บ้านบ้านเมืองเตาส่งเข้าประกวดนะคะสำหรับหมายเลข3ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นผู้เข้าประกวดหม